ถ่ายมุมนี้ฮะ
พากให้หน่อยครับพากให้หน่อยฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและนี่คือกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มที่มีพลังแรงกล้า สร้าง target สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตลาดหลักทรัพย์ และนี่คือผลรางวัลที่ได้ให้กับชีวิตครับ ขึ้นมาชั้น 4 ของภูเขาไฟ Fuji ไม่น่าเชื่อครับหิมะโปรยปลายลงมา นี่คือความเป็นจริงเลยครับไม่ได้ retouch ไม่ได้ตกแต่งภาพ ดูให้เต็มเต็มๆดูเต็มเต็มๆดู
หนาวมากเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
หิมะฮะ
หิมะ
ขอบคุณ SCBS แล้วก็ตลาดซันครับ
ขอบคุณตลาดหลักทรัพย์ขอบคุณ
ต้องขอบ
SCBS ครับนี่คือเรื่องจริงนี่คือครับคนที่ให้พวกเราได้มีความสุขกัน
เรา สัญญาว่าเราจะพัฒนาตลาดทุน
เรา โอ้
ให้ยิ่งใหญ่
ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ค่ะเอาป้ายมาแล้วเอาป้ายมาแล้วมาถ่ายเถอะไหนๆเราก็ลงมาแล้ว
เท่าระดับโลก
ได้เลยครับได้เลย
เดี๋ยวเอาอีกทีเอาอีกทีพูดอีกทีนะ
เออพูดอีกทีพูดอีกที
ใช่เอาพูดอีกทีแต่มันแบบตะกี้นี่เลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาเลย
ครับ ต้องขอขอบคุณตลาดทุนแล้วก็ ตลาดทรัพย์นะครับ
ตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์
ที่ทำให้เราได้มาสัมผัสหิมะที่ญี่ปุ่นในวันนี้นะครับ
SCBS ค่ะ SCBS ค่ะ
ผม แล้วก็ขอบคุณ SCBS ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเรา เหล่า marketing ทั้งหลายเนี่ยก็พยายามพัฒนาตลาดทุน
โอ้
แล้วก็
ก็จะหนาวต่อไป
พัฒนาลูกค้าให้ไปกับเราได้เยอะที่สุดนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ขอขอบคุณตลาดทรัพย์ที่ให้รางวัลเรามา
โอ้ยโอ้ยน้ำตาไหลจริงๆครับนี่คือเหตุการณ์จริงครับความรู้สึกจริงใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ SCBS ขอบคุณ TFEX
เอ้ ย